สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภารกิจ dtac คอยตามใจ EP 2 นะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอาคอยพี่วอเนี่ยไปถล่มใช้มันๆเลยครับ นวดอะไรแรงขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
ตามกฎแล้วเนี่ยคนแพ้ต้องคอยตามใจคนชนะทุกอย่างแบบไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น
ได้ทีแล้วเอาใหญ่นะ แต่ไม่เป็นไรผมอะสายเปย์อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า dtac Reward Coin เนี่ยเขาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ให้คนที่สะสม Reward Coin บน dtac App เนี่ย
อ่าฮะ
ได้ใช้งานพร้อมกันทั่วประเทศเลยครับ
วันที่ 19 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นเวลา 9 วันใช้ 9 คอยแลกของ 9 อย่างนะครับ
สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอเช็ค coin บน dtac App ของผมก่อนนะครับ
ไหน โอ้ยก็ดูๆก็มีแต่แบบร้านที่น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยปะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วก็ดูแบบจับแบบ
อ่ะ
อ่าน เฮ้ยให้มันเร็วๆหน่อยดิ ตรงนี้ยืนดิ
อะไร
เอ้ารออะไรเร็วถ่ายรูปดิ
ถ่ายรูป
ถ่ายเร็วๆ โอ้ยคนแพ้ก็ต้องทำตามคำสั่ง
เสร็จแล้ว
ให้เขาเช็ครูปไปดิ จัดมาดี
ดีตรงไหนวะ
<laughs> ไปเธอไปเปิดประตูดิ
ฮะ
เปิดประตูไง
ครับ
เจอครับ สบายจริง
ทำไมไม่แบบอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยเร็วๆหิวแล้วสั่งเบอร์เกอร์ดิ
โอเคนั้นขอเช็ค dtac App ก่อนนะว่ามี coin เท่าไหร่แล้ว อู้เป็นล้าน
เป็นล้านเลยเหรอ
9 coin แลกอะไรได้บ้างครับ
9 coin จะแลกเป็น deluxe cheeseburger ครับซามูไรเบอร์เกอร์หมูแล้วก็เบอร์เกอร์แม็กไก่ครับ
โอเคครับ
งั้นเอาซามูไรเบอร์เกอร์หมูครับ
เฮ้ย deluxe ชีสด้วยว่ะอยากกินชีสอ่ะ
ไม่เอาก็จะกินซามูไรไง
นะอยากกินเบอร์เกอร์ชีสนะ
โอเคโอเค
เอา deluxe ชีสเบอร์เกอร์ครับผม
ผมชนะทำไมครับ
สแกนกัน
เฮ้ย ทำเป็นเล่น
ทำเป็นเล่นไป
ไหนซอสอ่ะ
ฮะ
ไหนซอสอ่ะ
นี่ครับ
โอ้ว่าจะกินซอสพริกก็รู้อยู่ว่าปกติกินซอสพริก
โอเค นี่ฮะ
เราจะให้กินยังไงช้อนส้อมอะไรก็ไม่มีเนี่ย
รอแป๊บนึงครับ
มือไม่ว่างอะเท้าคางอยู่ป้อนหน่อยเลย
มีดนี่มันคมเหรอวะ มันคมอยู่นะ
ก็ได้อยู่
มันคมอยู่นะ ฮะ
ไกลไป <laughs> ไปเราไปต่อร้านอื่นกันดีกว่า
มาดิ
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขออนุญาตเข้าห้องน้ำสักครู่นะครับ
เชิญครับ
ครับผม
ทุกคนครับวันนี้ผมจะไม่ยอมเป็นทาสเขาไปทั้งวันหรอกครับผมมีแผนครับวันนี้ผมจะพาเขาไปซื้อน้ำนะครับแล้วก็หลอกล่อให้เขาเล่นเกมแล้วก็จะเตรียมกับพนักงานรับรองผมชนะแน่นอน ครับ
ทำไมต้องมาก่อนเนี่ย ฮะทำไมคุณดูมีพิรุธแปลกๆไม่มี
ไม่มี พิรุธอะไรไม่เคยมีพิรุธเลย
โอ้โหขนาดนี้
ไม่มีผมอะแค่จะแบบมาถามก่อนไงว่าสั่งอะไรให้คุณเนี่ยจะได้แบบเยี่ยมที่สุดดีที่สุดในร้านเพราะผมจะใช้9 คอยเนี่ย เปลี่ยนทุกอย่างให้เหลือแค่9 บาทครับ
งั้นขอเก้าอี้9 บาทได้ไหม
เครื่องดื่มเรามาร้าน
อ๋อ โทษ
ผมจะใช้ dtac Reward Coin เนี่ยแลกอะไรได้บ้างครับเครื่องดื่ม
ไซส์ M นะคะ
โอ้โห dtac Reward เนี่ยแลกเครื่องดื่มทุกอย่างที่เป็นไซส์ M ได้หมดเลยนะครับสุดยอดจริงๆเรื่องไม่ถูกเรามาเล่นเกมกันดีกว่า
เยอะขนาดนี้เลือกไม่ถูกเลยครับเนี่ย นั่นไงครับ
เอาอย่างนี้
ว่าแล้ว
ถ้าเกิดผมแพ้คุณอีกรอบหนึ่งเนี่ยผมยอมเป็นทาสคุณไปอีกวันหนึ่ง2 วันก็ได้อะ
โอ้โหมั่นใจแปลก
แต่ว่าถ้าเกิดผมชนะคุณเนี่ยคุณต้องทำตามที่ผมพูดนะ
ๆก็มาดิผมเชื่อใจคุณอยู่แล้วคุณไม่โกงอะไรผมหรอก
ผมจะไปโกงอะไรคุณ
ไม่มาเล่นแง่อะไรต่างๆเลยผมเชื่อใจคุณ
คือ อยู่กันมากี่ปี
ผมเชื่อใจคุณ
คือเอาจริงๆขี้เกียจอ้าปากแล้วตอนเนี้ย คือขี้เกียจดูดอะขี้เกียจออกแรงให้
และแล้วนะครับ
แบบใช้แรงแล้วก็ให้น้ำมันเข้าไป
นี่ก็คือเรื่องราวของ <laughs> ขอบคุณมากครับ เป็นไงสุดยอดไหมเนี่ย
อะไรอะ
เฟรนช์ฟราย
ไม่
9 คอยเท่านั้นเอง
9 คอยเหรอ
เออนี่แค่9 คอยเอง
โอ้โหได้ขนาดนี้เลยเหรอ
สนใจไหมฮะ
สนใจมากครับ
หยิบเลยครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไอ้นี่ก่อน เฮ้ยแต่ถ้าเกิดผมทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีมือไว้หยิบแล้วดิ เนี่ยผม
งั้นไปร้านอื่นต่อเลยไหม
เฮ้ย อย่าทำให้มีน้ำโหคือ
เร็ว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 
เอา
อ่ะครับอ่ะ เอาอีกไหม
ไม่เอาละไปร้านต่อไปดีกว่า
เอ้า
ไป
อ่ะเนี่ย Swensen's เขา1สกู๊ปใช้9 coin อยากกินรสอะไรเลือกเลย
เออรสอะไรรสอะไรรสอะไรเดี๋ยวนะ เอาเป็นสตอ
อ่ะ
เฮ้ย
เป็นไง
นี่คุณรู้ใจผมขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วแต่ผมจะป้อนคุณเองนะครับ
เฮ้ยไม่ต้องร้องขอเลยเหรอ
ไม่ต้องร้องขอก็จะทำให้
ไม่ต้องขอ เดี๋ยวฟัน มีdtac Reward Coin นี่ก็ว่าดีแล้วนะครับ นี่ยังมีคนแบบตามใจ วันนี้มีความสุขมากๆครับ ต้องบอกว่าจะซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ย กินได้ตามสบายเลยครับ
ไหนจำได้ว่ากินร้านอะไรไปบ้าง
มี Potato Corner
แล้ว
Coffee World
อ่าฮะ
แล้วก็ Swensen's
อ่าฮะ
แล้วก็ McDonald's และที่สำคัญนะครับ ทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยเราใช้ dtac Reward Coin แลกมาทั้งหมดเลย นี่แหละครับ อภินิหารของ dtac Reward Coin วันแรกแห่งชาติ ใช้ 9 coin เปลี่ยนทุกอย่างให้เหลือ 9 บาท แล้วก็ใช้แลกได้ 9 อย่าง นาน 9 วันเลยนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ dtac App เลยครับ
หลังจาก 9 วันนี้ไปแล้วก็ยังมีดีลดีๆพิเศษอีกมากมายเลยนะครับ ก็สามารถไปสะสม coin ได้นะครับที่ dtac App เอาง่ายๆเลยเพียงแค่เข้าแอปเนี่ยก็ได้ Special Coin แล้วถึง 9 coin นะครับ
หรือถ้าใครเนี่ยที่ยังไม่มี dtac App นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS หรือใครที่มี dtac App อยู่แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถอัปเดตเวอร์ชันได้อีกด้วยนะครับ
แล้วพี่รู้ไหมครับว่าเวลาที่มีคนมาคอยตามใจแบบนี้เนี่ยพอจบวันแล้วเนี่ย เขาต้องขอเป็นแฟนกันนะครับ
ก็เป็นแฟนอยู่นี่ไง
ทำเป็นเล่น
เป็นแฟน dtac Reward Coin ดิครับ มีสิทธิประโยชน์เพียบเลยครับ เพราะว่า dtac Reward Coin เนี่ยใช้ได้ตามใจสะสมง่าย แล้วก็แลกใช้ได้คุ้มกว่าครับผม
กด subscribe dtac YouTube Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากทาง dtac เขานะครับ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับภารกิจคอยตามใจวันนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเขาต้องอยู่คอยตามใจผมไปอีกทั้งวันนะครับ แล้ววันนี้เราก็ได้จองตั๋วหนังไว้แล้ว
ว้าว
ขอตัวไปดูหนังก่อนนะครับ
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า